สวัสดีค่ะหนึ่งค่ะกับ Healing Time by Me นะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการทำ PickAcard ค่ะ หัวข้อในวันนี้ที่หนึ่งจะทำก็คือทำบุญเสริมดวงยังไงให้รักปังค่ะหนึ่งมีไพ่ได้ทั้งหมด3ใบเช่นเดิมนะคะ หรือว่าอาจจะเลือกหินที่1วางไว้ก็ได้นะ ใบที่1จะเป็นหินสีเหลืองอันนี้นะคะ ต่อมาใบที่2ค่ะจะเป็นหินสีขาวอันนี้นะคะ แล้วก็ใบที่3จะเป็นหินสีน้ำตาลอันนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะลอง <coughs> เลือกไพ่ที่ดึงดูดสายตาของเรามากที่สุด หรืออาจจะเลือกจากหินที่1วางไว้ข้างหน้าก็ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบกันค่ะ โอเคค่ะ มาเลยค่ะ 3 2 1สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่1หรือว่าหินสีเหลืองอันนี้นะคะ คุณได้ ไพ่โอ้แมวแออัดเต็มไปหมดเลยนะคะ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ค่ะมันอาจจะเป็นในเรื่องของความรู้สึกที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีมากกว่าอีกฝ่าย หรือว่ามีใครที่อาจจะเรียกร้องจากฝ่ายตรงข้ามมากเกินไป รู้สึกไม่ค่อยไว้ใจและพยายามที่จะเข้าไปควบคุมอีกฝ่ายทำให้รู้สึกว่าเราเหนื่อยกับความรักจังเลยเหมือนมันเป็นภาระมากกว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดีๆอะค่ะ วิธีเสริมดวงนะคะ อย่างแรกเลยก็อาจจะลองเลือกทำวิธีใดอีกวิธีหนึ่งเนาะแล้วแต่ความสบายใจค่ะ อาจจะเลือกสวดคาถาประจำวันศุกร์21 จบนะคะวาโทโนอามะมะวาสามารถ search ได้ใน Google นะคะ แล้วก็ ช่วงเวลาในการสวดนะคะจะเป็นช่วง 5:40 ถึง 6 โมงเย็นค่ะ อย่างที่2จะเป็นการตัดเล็บหรือตัดปลายผมในช่วงเวลา 10:10 ถึง 10:30 นะคะ แล้วก็อย่างที่3จะเป็นการซื้อยาอมสมุนไพรไม่ว่าจะกินเองหรือแจกก็ได้ค่ะในช่วงเวลา 5:40 ถึง 6 โมงเย็นนะคะ ต่อมาคนที่เลือกไพ่ใบที่2ค่ะ หรือว่าหินสีขาวเนาะคุณได้ไพ่รถไฟอันนี้นะคะ ปัญหาความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องราวของการมีอะไรบางอย่างที่เราได้รับรู้มาแล้วมันทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงในความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันดูมีความสุขนะแต่มันคลุมเครือจังเลยมันไม่มีความชัดเจนให้เราแล้วมันทำให้เรารู้สึกกลัวรู้สึกกังวลอึดอัดใจและก็ไม่สามารถที่จะแสดงความรู้สึกออกไปได้อย่างที่ใจเราต้องการให้อีกฝ่ายรับรู้อะค่ะวิธีการเสริมดวงนะคะในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการสวดคาถาประจำวันเสาร์อะค่ะ10จบนะคะโสมานะพริถาโทสามารถ search ใน Google ได้เลยค่ะในช่วงเวลา 5:40 ถึง 6 โมงเย็นหรือว่าจะซื้อรองเท้าให้กับเด็กหรือคนรักก็ได้ค่ะในช่วงเวลา 11:40 ถึงเที่ยงค่ะหรือว่าจะจุดเทียน6เล่มบูชาเจ้าที่ในช่วงเวลา 6:50 ถึง 1 ทุ่มค่ะเลือกเอาวิธีที่สะดวกตามใดอันใดอันหนึ่งนะคะส่วนคนที่เลือกไพ่ใบที่3นะคุณได้ไพ่กระต่ายนอนอืดนะคะปัญหาความรักในช่วงนี้คือความรู้สึกเบื่อหน่ายไม่ว่าเราหรืออีกฝ่ายจะพูดหรือทำอะไรก็รู้สึกว่าผลลัพธ์มันไม่เป็นไปอย่างใจมันไม่โอเคมันไม่เป็นอย่างที่เราต้องการเลยแล้วบางครั้งเราก็เผลอเอาคู่ของเราไปเปรียบเทียบกับคู่ของคนอื่นคนโสดก็จะรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจกับคนที่เข้ามาสักเท่าไหร่ด้วยอะค่ะ วิธีเสริมดวงนะคะ ก็คือ อยากให้สวดมนต์ประจำวันวันอังคาร 8 จบอะค่ะ ในช่วงเวลา 7:10 นถึง 7:30 นนะคะ หรือว่าอาจจะนำผ้าแดง 6 ผืนไปผูกเสาหลักเมืองในช่วงเวลาเที่ยงถึงเที่ยง 40 ก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครนับถือสายพญานาคก็อาจจะเป็นสักการะพญานาคในช่วง 9:30 นถึง 9:40 นค่ะ ก็มีเวลาประมาณนี้เนาะคำทำนายก็ขอให้มีความรักที่ดีกันทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ